วีบ่อยอะไรต่อยนะ ก็คุณไปพูดอย่างนั้นน่ะคุณควรจะต้องถูกดำเนินคดีไหมก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อน จะบอกได้เลยว่ากูไม่ปล่อยไว้ละพระเพลอเนี่ยพระเหลืองกระจายอ่ะ นะพระเหลืองกระจายกูไม่ปล่อยแล้วครับเป็นพระเป็นเจ้านะถึงแม้จะมีพระบางรูปมาเชียร์บอกว่าเขาไม่ผิดหรอกครับ นะครับมันเหมาะสมให้เราเป็นพระไปเชียร์โอ้ยมาทำงานบริษัทนี้เลยครับวันเดียวกลายเป็นเศรษฐีกลายเป็นเศรษฐีหากลัวจะกลายเป็นศพไปสิ หลายคนฆ่าตัวตายบ้างพยายามบ้างบางคนซึมเศร้าอ่ะ นะ มาเสีย 250,000 แล้วแม่งไม่ได้อะไรเลยหมดตัวแหละแม่งจะกลายเป็นศพ ไม่ได้กลายเป็นเศรษฐีแล้วพระเนี่ยระวังนะบาปนะผมว่านะ ผมว่ามันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็ไม่ปล่อยไว้ละพวกไอ้บอสพระบอสอะไรต่างเนี่ย นะไม่ไหวแล้วครับ นะ กูเองกูไม่เห็นด้วยไม่รู้ว่าใครแม่งจะอะไรไม่รู้แต่กูเห็นว่าแม่งไม่ถูกต้องอ่ะผู้เสียหายเหมือนคิดเหมือนพี่เดไหมล่ะ นะ ไม่ปล่อยไว้หรอก นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจตำรวจครับ มันอาจจะมีคนมาติดต่อวิ่งเต้นมาเคลียร์นะครับ นายครับไม่ต้องออกหมายจับได้ไหมครับนะครับผมอยากจะขอเข้าไปพบเองนะครับผมไม่อยากออกหมายจับได้ไหมเคลียร์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมึงทำอะไรไม่ได้หรอกถึงแม้ได้ข่าวว่ามีตำรวจใหญ่ระดับนายพลอยู่ซึ่งผมก็รู้ว่าชื่ออะไร นะก็นายพลคนนี้ก็นายพลที่เกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันเนี่ย นะครับนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครจริงเท็จยังไงมันไม่มีหลักฐานน่ะเขาบอกขนาดนะบอสกันแถลงข่าวมีตำรวจ3นายสน.ลาดพร้าวเนี่ยไปนั่งดูแลความปลอดภัยจริงหรือเปล่าเขาบอกว่านายสั่งมานายคนนี้นายระดับนายพล นะครับเป็นระดับนายพลอยู่เขารู้กันหมดนะคือวงการตำรวจแม่งแค่ใครสีเทาสีดำสีขาวเขารู้หมดแต่ผมก็รู้ สีดำนี่เดินมาแล้วก็รู้เลยแม่งทะมึนมาเลยสีเทามันก็ดูอาการมันจะออกอ่ะ คนสีเทาจะคบคนเทาๆนะครับเช่นร้องเพลงกับเจ้าของเว็บไซต์เว็บพนันถ่ายรูปคู่กับใครเจ้าของบ่อนอย่างเงี้ยอันนี้พวกสีเทาฉลองปริญญาอะไรต่ออะไรต่างๆกัน นะครับอย่างของผมนี่ผมไม่มีสีเทาครับไม่รับเงินสดไม่รับบริจาครับแต่วาย นะสำนักงานนี่แม่งก็มีแต่วายแดกกันแต่วายเนี่ยแหละครับ นะเพราะเราเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแต่ตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบาย นะครับนะเดี๋ยวกูอาทิตย์หน้าเนี่ยก็อาจจะต้องไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับ นะบอสพระหน่อย นะครับบางคนก็เรียกว่าบอสเจ๊หรือไงเรียกบอสอะไรอ่ะ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องจริงครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาก็สอบสวนและเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ดูนะว่าเขาจะแจ้งข้อหาวันนี้ไหมหรือว่า จะรวบรวมหลักฐานแล้วไปยื่นคำร้องขอศาลออกหมายจับ ก็ทำได้นะครับ นะจุกรู นะครับนะเดี๋ยวจะนิมนต์ไปให้ปากคำครับ นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อย่าใช้ความดังอย่าใช้ความเป็นพระ นะไปมีส่วนร่วม นะครับในการหลอกลวงประชาชนกูบอกไว้แค่นี้กูไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ ได้ข่าวว่าไปงานตอนนี้ไปไง นะทัศนศึกษาอยู่ญี่ปุ่น นะครับได้ข่าวนะผมก็เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นมานะครับพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยไหวนะครับพอมียศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาก็เปลี่ยนเป็นอะไร นะเปลี่ยนเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไป นะเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทขายตรงไปโอ้พออะไร พอดังขึ้นมาพระนะฮะออกทีวีออกอะไรใหญ่คนเคารพนับถือก็เปลี่ยนไปแล้วพรีเซนเตอร์บริษัทขายตรงต่อไปก็เป็นพรีเซนเตอร์บริษัทแชร์ลูกโซ่ <laughs> แล้วต่อไปก็ติดคุก ไม่มีกฎหมายยกเว้นนะ พระนะครับ นะบอสเจ บอสเจไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะครับไม่ใช่ว่าคุณเป็นพระใส่สบงใส่อะไรจีวรแล้วจะรอดนะครับไปดูคดีเงินทอนวัดครับเจ้าวาดวัดดังๆก็ติดคุกกันหมดนะครับ ถ้าคุณทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ปล่อยไว้อะ โดยเฉพาะกูเนี่ยไม่ปล่อยหรอกแม้กระทั่งพระกูก็ไม่ปล่อยเพราะว่ากูถือว่า ไม่ควรใช้ความเป็นพระไม่ควรใช้ความดัง นะ ไปมีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชนหรือไม่อย่างไรไม่ปล่อยไว้แล้วครับถึงแม้จะมีพระดังๆมาเชียร์อยู่นะหรือจะมีป้าประตูน้ำเชียร์กูก็ไม่สนใจหรอก และใครระวังนะครับถ้าป้าประตูน้ำเชียร์ใครนะส่วนใหญ่นะจะนอนคุกนะ ก็ฝากบอสกันนะครับอย่าให้ป้าประตูน้ำแกเชียร์บ่อยพอเชียร์ไปเชียร์มาเนี่ยศาลจะไม่ค่อยให้ประกันตัวนะแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยแกก็เชียร์เป็นคนดีนะครับดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ตอนนี้เป็นไงนอนคุก นะครับ พอหลังจากแจ้งข้อหาอะไรเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นเรื่องของมาตร